Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักให้กับชาวราศีกุมภ์ประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะว่า ความรักชาวราศีกุมภ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ไม่เคยตอบเอาใจใครไม่เคยโกหกใครนะคะไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนะคะ เราจะมาเริ่มสับไพ่แล้วดูดวงความรักให้กับชาวราศีกุมภ์เลยนะ ไพ่ใบแรกนะคะความรักชาวราศีกุมภ์ ได้ไพ่ Knight of Wands 10 ถ้วย 2 เหรียญ The Empress และก็ไพ่ Death นะคะ ได้ไพ่ Major Arcana 3 ใบนะคะจากที่เปิดทั้ง 5 ใบนะ ชาวราศีกุมภ์ในช่วงนี้นะคะความรักนะเริ่มต้นจากไพ่ Knight of Wands ก่อนเลยนะ โดยมากแล้วชาวราศีกุมภ์ในช่วงนี้จะเป็นคนที่ประมาณว่าชีพจรลงเท้าไม่ค่อยได้อยู่กับที่นะคะ ได้ทำงานอาจจะออกนอกสถานที่นะออกนอกพื้นที่บ่อยๆอะไรประมาณนี้นะคะ และก็เป็นไพ่ที่แสดงให้เห็นว่า จะมีแวดวงในการทำงานบางทีคุณอาจจะไปทำงาน ออกนอกพื้นที่หรือออกนอกสถานที่แล้วไปเจอกับคนที่อยู่ในเครื่องแบบนะคะ รู้สึกว่าเขาจะหลงรักชาวราศีกุมภ์นะ เพราะว่าชาวราศีกุมภ์ในช่วงนี้จะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะแล้วมีเสน่ห์เป็นพิเศษกับคนที่อยู่ในเครื่องแบบนะคะอาจจะเป็นไปได้ว่าจะเป็นทหารตำรวจรวมไปถึง ครูบาอาจารย์หรือคนที่รับราชการหรือคนในเครื่องแบบก็ได้นะ มันจะเป็นประมาณนั้นนะคะแล้วเขาก็จะ เข้ามาอาจจะเข้ามาติดต่อกันในเรื่องของสายงานสายการทำงานอะไรประมาณนี้นะคะถึงแม้ว่าจะเป็นสายงานเดียวกันหรือไม่ใช่สายงานเดียวกันแต่คุณสองคนมีเรื่องบังเอิญที่จะได้เจอกันนะแล้วเขาก็ตกหลุมรักชาวราศีกุมภ์นะคะตกหลุมรักแบบขึ้นไม่ได้เลยนะ แล้วเขาจะมาสารภาพรักให้กับชาวราศีกุมภ์นะคะเร็วๆนี้ด้วยนะคะ ต่อมานะคือไพ่10ถ้วยนะคะสำหรับไพ่10ถ้วยนะมีชาวราศีกุมภ์ไม่น้อยนะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ หรือแต่งงานแล้วนั่นเองนะ ตอนนี้นะคะรู้สึกว่าชาวราศีกุมภ์บางท่านก็มีลูกแล้วนะคะครอบครัวมีความสุขดีนะ แต่ในกรณีของชาวราศีกุมภ์บางท่านนะที่ยังโสดหรือยังไม่ทันได้มีครอบครัวในช่วงนี้นะคะก็ขอให้ดูดีๆว่าคนที่เข้ามาในชีวิตของชาวราศีกุมภ์นั้นจะเป็นไปได้ว่าเขาเป็นคนที่มีเจ้าของแล้ว นะคะหรือเขาเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะจะรักใครชอบใครนะคะหรือจะตกลงปรงใจเป็นแฟนใครนะก็ขอให้ดูดีๆว่าเขามีเจ้าของแล้วหรือยังนะคะมันมีเกณฑ์เป็นไปได้ว่าคนที่มีเจ้าของแล้วจะมาหลงรักชาวราศีกุมภ์นะคะหรือชาวราศีกุมภ์จะไปหลงรักคนที่มีเจ้าของแล้วนะคะมันมี2กรณีด้วยกัน นะ ต่อมานะคะเป็นไพ่2เหรียญ รู้สึกว่าชาวราศีกุมภ์เป็นคนที่หมุนเงินเก่งมากนะคะถ้าในเรื่องการเงินนะ แล้วก็เป็นคนที่ประสานความสัมพันธ์ได้ดีเช่นเดียวกันนะคะถึงแม้ว่าบางทีชาวราศีกุมภ์กับคนคนนั้นจะไม่ค่อยได้คุยกันในช่วงระยะเวลานี้นะคะอาจจะเป็นการคุยกันบ้างไม่คุยกันบ้างอาจจะเป็นกรณี on on off off นะคะแล้วแต่อารมณ์คุยแล้วแต่อารมณ์ว่างั้นเหอะนะสำหรับชาวราศีกุมภ์กับคนนั้นนะคะ แต่คุณสองคนมีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาเจอกันหรือได้กลับมาคุยกันนะในช่วงระยะเวลานี้นะคะมันมีเรื่องให้คุณสองคนที่จะต้อง ได้มาคุยกันหรือได้มาเจอกันนะคะ ถึงแม้ว่าจะห่างหายกันไปสักระยะเวลาหนึ่งแล้วก็ตามนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Empress สำหรับไพ่ The Empress นะบอกได้เลยว่าชาวราศีกุมภ์ในช่วงนี้เหมือน คุณหญิงคุณนายนะชี้นิ้วสั่งเลยนะ ชี้นิ้วสั่งเหมือน ประมาณอารมณ์แบบคุณนายคุณหญิงคุณนายว่างั้นเถอะนะมีความสมบูรณ์นะมีความเป็นแม่สูงมากนะสำหรับผู้หญิงแล้วก็ถ้าเป็นผู้ชายก็จะมีความเป็นพ่อสูงนะแต่ไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ตัวแทนของผู้หญิงนะจะเน้นไปในเรื่องของผู้หญิงชาวราศีกุมภ์จะมีความเป็นแม่สูงมากนะคะ และก็ ครอบครัวชีวิตคุณก็มีความสุขดีนะบางท่านอาจจะรอว่า เมื่อไหร่จะมีลูกจะมีบุตรนะมีเกณฑ์เป็นไปได้ว่าจะมีเกณฑ์ที่จะตั้งครรภ์นะสำหรับคนที่พร้อมแล้วหรือว่าคนที่แต่งงาน แล้วนะคะมันมีเกณฑ์เป็นไปได้ว่าจะมีการตั้งครรภ์นะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่เดทเป็นไพ่ประจำราศีพิจิก มีชาวราศีกุมภ์นะคะที่เคยคบหาดูใจกับชาวราศีพิจิกนะคะหรือกำลังคบหาดูใจกับชาวราศีพิจิกอยู่ในขณะนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ มันรวมไปถึงชาวราศีกุมนะคะที่ทำงานเกี่ยวกับสายงานเวชภัณฑ์ยาอาจจะเป็น สายงานของหมอพยาบาลหรือสาธารณสุขต่างๆนะคะอาชีพพวกนี้นะคะคุณจะประสบความสำเร็จดีนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะสำหรับชาวราศีกุมนะคะถ้าคุณทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องนี้คุณก็จะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันธุรกิจไปได้ดีไปได้สวยนะคะ แล้วมีชาวราศีกุมไม่น้อยนะคะพยายามที่จะ move on จากสิ่งเดิมๆนะ เป็นคนที่เจ็บแล้วจำนะคะ แล้วก็พยายามที่จะเดินหน้าไปข้างหน้านะคะ จะไม่ หันหลังกลับไปมองสิ่งที่ทำให้ตัวเองเจ็บปวดอีกนะอันนี้คือตัวชาวราศีกุมที่ บอกตัวเองตลอดนะคะ คือชาวราศีกุมนั้น move on ได้มาไกลแล้วนะ เป็นคนที่จิตใจเข้มแข็งอยู่มากพอสมควรนะคะสำหรับไพ่ใบนี้ที่บอก นะ อาจจะเป็นชาวราศีกุมที่พยายามที่จะ move on ออกจากชาวราศีพิจิกก็ได้หรือชาวราศีพิจิกพยายามที่จะ move on ออกจากชาวราศีกุมก็ได้เนาะมันสามารถสลับกันได้นะ ต่อมานะคะเราจะขอขยายไพ่ให้กับชาวราศีกุมนะ ขอขยายไพ่ Knight of Wands นะคะ ขยายไพ่ Knight of Wands ได้ไพ่7ไม้นะคะสำหรับไพ่7ไม้นะมันยังมีเรื่องขัดแย้งกัน นะคะสำหรับคนที่มีความขัดแย้งกันในเรื่องของลูก นะ บางคนอาจจะมีลูกแล้วนะคะมีครอบครัวมีลูกแล้วมันมีเรื่องของลูกเข้ามาเกี่ยวข้องนะ อาจจะ กุ้มใจในเรื่องของลูกในช่วงนี้นะคะ มันจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นให้ชาวราศีกุมได้ปวดหัว นะคะ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าชาวราศีกุมอาจจะทนอยู่นะคะเพื่อลูกนะ แต่ยังคงรักษาสถานะความสัมพันธ์ที่เป็นพ่อเป็นแม่ของลูกอยู่นะถึงแม้ว่าจะ มีเรื่องระหองระแหงกันก็ตามแต่ก็พยายามที่จะทนอยู่เพื่อลูกนะอันนี้สำหรับชาวราศีกุมที่มีลูกแล้วแล้วก็มีครอบครัวแล้วนะคะ ต่อมาเราจะขอขยายไพ่10ถ้วยได้ไพ่9เหรียญนะสำหรับไพ่9เหรียญนะคะมีชาวราศีกุมไม่น้อยนะคะเป็นคนที่ มีฐานะทางการเงินที่ดีนะคะเรียกได้ว่าเป็นคนที่มั่งคั่งหรือว่ามีฐานะหรือว่ามีตำแหน่งหน้าที่การงานดีนะ มีหน้ามีตาทางสังคมเรียกได้ว่าเป็นคนที่มีคน รู้จักชาวราศีกุมเยอะมากโดยเฉพาะ ผู้หญิงชาวราศีกุมนะคะ แล้วมันรวมถึงว่าชาวราศีกุมนะมันยังขาดอีกเหรียญหนึ่งนะคะคือเหรียญแห่งความรักนั่นเองนะ มีชาวราศีกุมภ์นะทำงานหนักบางทีก็ไม่มีเวลาให้กับความรักทำให้คุณยังโสดอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ แต่ในใจลึกๆแล้วคุณก็เหงานะต้องการให้ใครสักคนมาเติมเต็มชีวิตรักของคุณนะคะในช่วงนี้นะคะถึงแม้ว่าบางทีปากชาวราศีกุมภ์จะบอกกับใครต่อใครว่าฉันสามารถอยู่คนเดียวได้ขอแค่ฉันมีงานทำขอให้ฉันมีเงินแค่นั้นฉันก็มีความสุขนะแต่ที่ไหนได้ในใจลึกๆแล้วคุณก็ยังโหยหาความรักนั่นเองนะ ต่อมานะคะขอขยายไพ่2เหรียญได้ไพ่2ถ้วยเช่นเดียวกันนะ มันแสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีกุมภ์นะจะได้พบเจอกับคนที่ รู้ใจนะคะเหมือนกรณีแบบ มองตาแล้วรู้ใจกันไปหมดเลยนะคะสำหรับคนคนนี้เหมือนเป็นพรหมลิขิตนะคะทำให้คนสองคนได้มาเจอกันนะ ถึงแม้ว่าในอดีตนั้นนะชาวราศีกุมภ์จะ เคยเจ็บปวดหรือความรักอาจจะไม่ค่อยสมหวังยังไงก็ตามนะชาวราศีกุมภ์พยายามที่จะ move on อยู่ในช่วงนี้นะคะ move on จากสิ่งเดิมๆที่เคยทำให้ตัวเองเจ็บนะแล้วคุณจะได้เจอกับคนคนนี้แน่นอนนะคะคนที่เป็นดั่งพรหมลิขิตคนที่เป็นดั่งรักแท้นะ สัญญาณก็คือเวลาที่คุณเจอเขา คุณจะรู้สึกได้เองว่าคุณเคยเห็นเขาที่ไหนมาก่อนหรือคลับคล้ายคลับคลาเหมือนเคยเห็นเขาที่ไหนมาก่อนนะคะนี่คือสัญญาณของรักแท้ นะชาวราศีกุมภ์นะ ต่อมานะคะขอขยายไพ่ The Empress ได้ไพ่ Eight of Pentacles โอ้โหชาวราศีกุมภ์นี่คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะในช่วงนี้นะคะ จะได้รับของขวัญที่ถูกใจของขวัญชิ้นนี้อาจจะเป็นชิ้นใหญ่ด้วยซ้ำไปบางทีคุณอาจจะได้บ้านหรืออาจจะได้รถนะคะ มันมีเกณฑ์เป็นไปได้ด้วยความที่คุณ มีโชคมีลาภด้วยนะในช่วงนี้นะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนหนึ่งนะ บางทีคุณอาจจะไม่ค่อยได้คาดหวังกับเงินก้อนนี้นะคะด้วยซ้ำไปหรือไม่คาดคิดว่าจะได้เงินก้อนนี้มานะ ชาวราศีกุมภ์ก็พึงพอใจมากนะกับเงินก้อนนี้นะถือว่าเป็น ราศีหนึ่งที่มีความโชคดีในเรื่องของการเงินนะคะ ต่อมาเราจะขอขยายไพ่เดทนะ ได้ไพ่ไม้นะ ไพ่ใบนี้นะมันแสดงถึงการเกิดขึ้นอย่างกระทันหันโดยไม่ทันตั้งตัวนะ มันเป็นความรู้สึกแบบบางทีนะ จะมีคนมาเดินทางมาเจอชาวราศีกุมภ์โดยกระทันหัน โดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะ บางทีอาจจะเป็นประมาณว่าถ้าคุณบอกว่าคุณอยู่ที่นั่นที่นี่ เขาอาจจะโผล่มาหาคุณแบบกระทันหันอะไรอย่างเงี้ยโดยไม่ทันตั้งตัว อย่างนี้ก็เป็นไปได้นะคะในกรณีนั้นนะหรือบางคนนะคะเขาอาจจะเดินทางมาพบคุณโดยมาทางอากาศนะเป็นไปได้ว่ามาจากที่ไกลแดนไกลด้วยนะคะอาจจะเป็นต่างประเทศด้วยซ้ำไปนะคะ กระทันหันเลยนะเขาอาจจะไม่ได้บอกคุณล่วงหน้านะคะขอให้ชาวราศีกุมเตรียมตัวให้ดีๆนะกับความกระทันหันที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณนะคะ ต่อมาเราจะขอสรุปไพ่ให้กับชาวราศีกุมนะ ไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็พยายามเดินหลังหันหลังให้กับความรักนะในช่วงนี้ The Empress และก็ไพ่ The Lover นะคะ ไพ่สรุปในความรักครั้งนี้นะคะ อาจารย์รู้สึกได้ว่าไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะที่พยายามหันหลังให้กับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ แต่ถ้าถามว่ายังรักอยู่ไหมก็รักนะรักมากนะแต่จำเป็นที่จะต้องกลับมาโฟกัสตัวเองที่จะต้องกลับมารักตัวเองให้มากขึ้นนะในเมื่อเขาไม่เคยเห็นคุณค่าความรักที่เคยทุ่มเทให้ เขาจึงพยายามที่จะกลับมารักตัวเองให้มากขึ้นนะอาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้นะอาจารย์ไม่ได้โฟกัสว่าเฉพาะชาวราศีกุมเท่านั้นนะคะ นะมันเห็นได้ชัดเลยนะคะไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะพยายามที่จะลืมด้วยซ้ำไปนะคะพยายามทำทุกอย่างนะพยายามที่จะไม่สนใจว่างั้นด้วย นะคะต่อมาคือไพ่ The Emperor ไพ่ The Emperor เป็นไพ่ประจำราศีเมษนะ มีชาวราศีกุมนะคะที่เคยคบหาดูใจกับชาวราศีเมษ หรือ กำลังคบหาดูใจกับชาวราศีเมษในขณะนี้ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะมีเกณฑ์เป็นไปได้ว่าเขาเป็นคนที่อายุมากกว่าชาวราศีกุมนะ มีวุฒิภาวะความเป็นผู้ใหญ่นะคะด้วยความที่เขามีวุฒิภาวะความเป็นผู้ใหญ่นี่เองนะบางทีเขาอาจจะจู้จี้จุกจิกบางทีเขาอาจจะชอบสั่งคุณเขาอาจจะชอบควบคุมคุณไปหน่อยเนาะก็ด้วยความที่เขาหวังดีกับคุณนะด้วยความที่เขามีวุฒิภาวะความเป็นผู้ใหญ่นะและเขามีอายุมากกว่าชาวราศีกุมด้วยนะเป็นไปได้นะคะว่าเขาจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษา ต่างศาสนาและต่างวัฒนธรรมนะมีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะ ต่อมานะเราจะมาดูในส่วนของไพ่ The Lover สำหรับไพ่ The Lover นะบอกได้เลยเป็นไพ่ประจำราศีเมถุน มีชาวราศีกุมไม่น้อยนะคะที่เคยคบหาดูใจกับชาวราศีเมถุน หรือกำลังคบหาดูใจกับ ชาวราศีเมถุนในขณะนี้นะคะ ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณว่าความรักมีทั้งกิเลสนะ โลภโกรธหลงนะมันเป็นความรักพื้นฐานโดยมนุษย์นะคะ แต่ในความสัมพันธ์รักในครั้งนี้ของคุณทั้งสองคนนะ รู้สึกว่ามันจะมีผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องนะ ผู้ใหญ่เข้ามามีอิทธิพลในความรักของคุณทั้งสองคนแต่คุณทั้งสองคนก็ดูรักกันดีนะแต่มันมีผู้ใหญ่นะไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะที่พยายามที่จะเข้ามาบงการความรักเข้ามามีบทบาทในความรักของคุณทั้งสองคนนะคะ โอเคนะ มีหลายๆเรื่องที่จะเกิดขึ้นนะคะสำหรับชาวราศีกุมนะชาวราศีกุมมีเกณฑ์ที่จะได้พบกับรักแท้หรือว่ามีเกณฑ์ที่จะได้พบกับคนที่เป็นดั่งพรหมลิขิตนะ แล้วชาวราศีกุมบางคนพยายามที่จะ move on จากสิ่งเดิมๆสิ่งที่ทำให้ตัวเองเจ็บปวดนะ แล้วถ้ารักใครชอบใครหรือใครมารักมาชอบชาวราศีกุมในช่วงนี้หรือจะคบหาดูใจกับใครขอให้ดูดีๆนะว่าเขามีครอบครัวแล้วหรือยังเขามีเจ้าของแล้วหรือยังนะ นะคะแล้วก็ ในเรื่องของการเงินชาวราศีกุมนั้นคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะคะ ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะไพ่ใบไหนเป็นพลังงานบวกขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนเป็นพลังงานลบขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนนะอย่าเก็บไปใส่ใจนะ สำหรับวันนี้นะคะฝากเป็นกำลังใจให้ Golden Angel ด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ